ความรักเป็นแรงผลักให้คนเราทำอะไรได้ทุกอย่าง ทั้งที่ดีและไม่ดี ทั้งที่ถูกและที่ผิด แต่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเพราะความรัก ความรักไม่เคยผิด ความรักยังคงสวยงามอยู่เสมอ Club Friday The Series 6 ความรักไม่ผิด ผิดที่รักคนผิด จากเมียหลวงกลายเป็นคนมาทีหลัง จากที่หนึ่งกลายเป็นที่สอง จากสิ่งที่เคยเป็นของเธอ กลายเป็นไม่เหลืออะไรเลย เพราะเธอผิดที่รักคนผิด นำแสดงโดย นิโคล เทริโอ โอลิเวอร์ ภูพาร์ต ศิรพันธ์ วัฒนจินดา ความรักที่สอง ผิดที่ดวงชะตา เธอชอบดูดวง แต่เขาชอบดูดาว เธอเชื่อเรื่องดวงชะตามาตลอด แต่จะทำอย่างไร เมื่อดวงชะตาบอกว่าเธอต้องแย่งเขามาจากคนอื่น ทั้งที่เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอ สุดท้ายก็ต้องจากกัน เพราะทุกอย่างมันผิดที่ดวงชะตา นำแสดงโดย คริส ซิริน หอวัง คิริน ไซมอนยัง โบวี่ อัธมาชีวนิชพันธ์ ดีเจอาร์ต ออนอานิต พีรชาขจรพัฒน์ ดีเจอ๋อง เขมรัตน์ สุนทรนนท์ ความรักที่สาม ผิดที่เพื่อนรัก เมื่อความรักของเพื่อนคนหนึ่งกำลังจะเริ่มใหม่ ความรักของเพื่อนอีกคนกำลังจะจบลง เมื่อความจริงเปิดเผยว่าเพื่อนที่รักมากกับผู้ชายที่รักมากกำลังจับมือกันทรยศและหักหลังกันอย่างเลือดเย็น ความผิดนี้จึงผิดที่เพื่อนรัก นำแสดงโดยกอล์ฟพิชยะนิธิไพศาลกุล สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข กิฟซี่วนิดาเติมธนาพร ความรักที่สี่ ผิดที่รักไม่ได้ เมื่อโลกปัจจุบันไม่ได้มีกันแค่สองเพศ เธอกับเขาเป็นเพื่อนรักกัน ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน และที่สำคัญชอบผู้ชายเหมือนเหมือนกัน แต่นับวันเธอก็เริ่มมีบางอย่างเกิดขึ้นในหัวใจ ความรักของเธอจะเปลี่ยนเขาได้หรือไม่ จากชายรักชายจะเป็นชายรักหญิงได้จริงหรือ เพราะที่แน่ๆ มันผิดที่รักไม่ได้ นำแสดงโดย ตู่ภพธรสุนทรยานกิจ ไอซ์ปรีชยาพงษ์ธนานิกร ความรักที่ห้า ผิดที่รักคนหลอกลวง ความรักไม่เคยมีที่ว่างพอสำหรับคนสามคน ทั้งที่รู้อยู่ว่าเขามีอีกคนอยู่ แต่เธอก็พร้อมจะกระโดดเข้าไป เพื่อพบว่าหน้าฉากและหลังฉากของมนุษย์อย่างพวกเขาช่างสกปรกกว่าที่เธอคิด และผู้หญิงอีกคนคงไม่ยอมถอยออกไปจากเกมนี้ง่ายๆ เพราะเธอผิดที่รักคนหลอกลวง นำแสดงโดย พีคภัทรศยา เครือสุวรรณสิริ ตา นาวิน เยาวพลกุล อุ๋ม อาภาสิริ นิติพล ความรักที่6ผิดที่เธอเปลี่ยนไป เธอเป็นหญิงรักหญิงที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่ารักเธอ และยอมรับได้ทุกอย่างที่เธอเป็น จนความรักของเขาทำให้เธอเปลี่ยนไป เมื่อถึงวันที่เธอรักเขา แต่เขากลับเปลี่ยนใจ แล้วชีวิตของเธอจะเดินต่อไปยังไง เพราะทุกอย่างผิดที่เธอเปลี่ยนไป นำแสดงโดยดีเจพุทธ พุทธิชัยเกษตรศิลป์ เจี๊ยบลลนาก้องธรณี ความรักที่ 7 ผิดที่มาดรัก ผู้หญิง4คนมาจากคนละที่มี character คนละแบบแต่แชร์สิ่งเดียวกันคือมีแฟนคนเดียวกันเมื่อความจริงเปิดเผยพวกเธอต่างตกลงกันว่าจะทิ้งผู้ชายคนนี้พร้อมกันแต่ความจริงคือเธอโดนเขาหลอกแล้วเธอยังหลอกกันเองเพราะไม่มีใครยอมไปจากผู้ชายคนนี้จริงความรักครั้งนี้จึงไม่ผิด ผิดที่มาดรัก นำแสดงโดยเป้อารักษ์อมรสุภสิริ เนยโชติกาวงศ์วิลาศ แพรวคณิตกุลเนตรบุตร ต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์นิต้าอนิพันธ์เฉลิมบูรณวงศ์ ความรักที่ 8 ผิดที่รักเกินไป เพราะรักทำให้เธอมองข้ามความแปลกในชีวิตเขา เพราะรักทำให้เธอทนได้เมื่อเขาหายไปแล้วกลับมา เพราะรักทำให้เธอเชื่อในทุกคำพูดของเขา เพราะรักทำให้เธอเข้าใจทุกสิ่งที่เขาทำ8 ปีผ่านไปความจริงเปิดเผยเธอจึงรู้ว่าความผิดคือผิดที่รักเกินไป นำแสดงโดยกันกันตถาวร มัดหมี่พิมดาวพานิชสมัย ความรักที่ 9 ผิดที่ไว้ใจ ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานกัน 7 ปีที่เขาเป็นคนดีมาโดยตลอด เขาขอเวลาเธอ3 เดือนเพื่อไปใช้ชีวิตโสดให้คุ้ม แล้วจะกลับมาเป็นสามีที่ดี เธอไว้ใจยอมให้เขาไป สุดท้ายเธอพบว่า 7 ปีไม่มีอะไรดีเท่า 3 เดือน และความรักของเธอผิดที่ไว้ใจ นำแสดงโดยโทนี่รากแก่น ยิปโซอริกันตามหาพฤกษ์พงศ์